8 ข้อควรระวังทำลายสุขภาวะในที่ทำงาน Wellbeing หรือสุขภาวะในที่ทำงานมีความสำคัญกับองค์กรเป็นอย่างมาก หากบริหารไม่ดีอาจส่งผลเสียกับองค์กรมากกว่าที่คิด วันนี้เรามาดูกันครับ 8 ข้อควรระวังที่อาจทำลายสุขภาวะในองค์กรได้ 1. สภาพแวดล้อมในการทำงาน work setting สิ่งที่พนักงานต้องอยู่ด้วยทุกวัน แน่นอนครับ ส่งผลกับทางสุขภาวะโดยตรงอยู่แล้ว ถ้า setting ดีๆครับ เราก็จะทำให้สุขภาวะของพนักงานดีมากขึ้นครับ 2. จำนวนงานที่มากเกินไปครับ workload ครับ เราเองเนี่ยสามารถจัดการกับงานได้หรือเปล่า ถ้ามากเกินไปหรือ workload ที่มันมากเกินไป เราเองกำลังจัดการกับจำนวนงานที่มันมากเกินไปไม่ได้ครับทำให้มีผลต่อเรื่องของสุขภาวะทางด้านอารมณ์ 3. การทำงานที่ถูกควบคุมมากเกินไป และไม่มีอิสระในการทำงาน lack of job control หรือ autonomy ครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ ตราบใดที่เรายังเป็นกลุ่มที่เป็น micro management หรือลงไปจัดการทุกอย่างครับ มันจะทำให้ตัวของพนักงานเองไม่เป็นตัวของตัวเอง และพนักงานเองจะรับแค่งาน assignment อย่างเดียว เขาก็จะไม่มีความคิดในการพัฒนางานอื่น ๆ ที่มันมากขึ้น 4. ความปลอดภัยและการเปลี่ยนแปลงครับ security and change ครับ เราได้ให้ความปลอดภัยในการทำงานมากเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่มีความปลอดภัยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นในการทำงาน หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ เพื่อจะให้องค์กรหรือพนักงานเองเนี่ยมีภูมิต้านทานก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ 5. ความสัมพันธ์ในองค์กรที่เป็นพิษ relationship at work ครับ หรือความสัมพันธ์เป็นพิษที่เราเรียกว่า toxic ครับ เมื่อไหร่ถ้าเกิด toxic ในองค์กรครับ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกิดกับคนกลุ่มเดียว แต่มันจะขยายวงล้อมไปเป็นคนกลุ่มใหญ่ ๆ ในองค์กร และส่งผลกับวัฒนธรรมองค์กรต่อไปครับ 6. ความยุติธรรมในการทำงานครับ organizational justice ครับ สิ่งสำคัญมันคือเรื่องของความแฟร์คุณไป strict เขามากเกินไปหรือเปล่า หรืองานที่ให้ทุกคนเหมือนกันหรือเปล่า หรือแตกต่างกันอย่างไรมากน้อยเพียงไหน อันนี้คือสิ่งสำคัญในที่ทำงาน ในเรื่องของความยุติธรรมในการทำงาน 7. ความสมดุลระหว่างชีวิตและงาน work life balance ครับ อย่างที่บอกสิ่งสำคัญเลยคือการจัดการหรือ time management ของตัวเราเองนะครับ เมื่อไหร่ถ้าเราจัดการกับเวลานะฮะ การทำงานไม่ไปรบกวนกับเวลาส่วนตัว เวลาการทำงานไม่ไปรบกวนกับเรื่องของเวลาสุขภาวะในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง 8 คุณค่าในที่ทำงานครับ meaning of work ครับ ที่สำคัญครับ คุณค่าคือสิ่งที่สำคัญของชีวิตครับ มันคือ goal หรือเป้าหมายหลักของชีวิต ตราบใดที่เรามองไม่เห็นคุณค่าของเราที่ทำงาน มันก็จะทำให้เราเองเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการด้อยค่าตัวเองเกิดขึ้น เรามองไม่เห็นหรอกครับว่าเราจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงในอนาคต และองค์กรนี้จะให้อะไรเราบ้างในอนาคตต่อไปครับ ถ้าอยากสร้างสุขภาวะที่ดี well-being ให้กับองค์กรของคุณ องค์กรควรระวังทั้ง 8 ข้อนี้ไว้นะครับ ที่สำคัญองค์กรที่มีสุขภาวะที่ดี จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าองค์กรทั่วไปอีกด้วย แล้ววันนี้องค์กรของคุณมี well-being ที่ดีพอแล้วหรือยัง สนใจอยากสร้างสุขภาวะที่ดีกับองค์กร ติดต่อทีมงาน IMPRESSION ได้เลยครับวันนี้